ที่อยู่ในงานนี้ ช่วงเวลาต่อจากนี้ไป เราอยากขอให้ทุกคนอยู่ในความไม่สงบ ขยับแข้ง ขยับขาออกสเต็ปให้มากที่สุด สำหรับใครที่คิดว่าจะยืนนิ่ง ๆ เราอนุญาตให้หยิบมือถือออกมา แล้วเซลฟี่กับคนที่มาด้วย จะ act ท่าไหนก็ได้ ให้เพื่อนๆในโซเชียล อิจฉาคุณมากที่สุด สุดท้ายฝากถึงสายคอแข็ง มีจุดบริการเบียร์รอคุณเดินไปเติมได้ตลอดจนจบงาน ส่วนสายปอดเหล็ก เราก็มีจุดบริการ รอคุณเดินออกไปจุดสูบกันที่ข้างนอก ท้ายสุดฝากถึงทุกท่านที่คิดว่าจะเต้นแบบไม่ลืมหูลืมตา ลองเต้นแรงเต้นกา แล้วส่งยิ้มให้คนข้างๆบ้าง รับรองว่าค่ำคืนนี้ของคุณจะสนุกขึ้นอีกหลายเท่าตัว เราขอรบกวนเวลาเต้นของคุณแต่เพียงเท่านี้ Thank you everybody. Let's dance together. <laughs>
Ladies and gentlemen.
Are you ready? เอาละมายืดเส้นยืดสายกันหน่อยนะครับผม ผมนับหนึ่งถึงสามอยากให้ทุกคนกระโดดสูงๆได้เปล่า ได้เปล่า เตรียมตัว หนึ่งสองสามกระโดด เกลียดละครแต่ก็ดูมันทุกตอนเกลียดคนใจร้อนแต่ก็ชอบมวยเกลียดคนรวยนักชอบดูถูกฉันแต่เมื่อคืนเพิ่งฟัง เกลียดใครฉันเจอมันทุกวันเกลียดคนผิดนักแต่ฉันก็เคยเกลียดจนตอนแห้งปวดหัวตอนเช้าตกดึกกินเหล้าไม่ได้อยู่เลยชีวิตคนสับสนวุ่นวายเพราะหัวใจมันคล้ายมีบางอย่างถึงฉันเกลียดแต่ฉันก็ต้องการไม่ว่าใครใคร เกลียดความรักที่ทำให้เราต้องเสียใจแต่ยังค้นยังคอยจะหามันเรื่อยไปจะไม่จำทั้งทั้งที่รู้สุดท้ายที่รออยู่คืออะไรโอ้ เกลียดความรักที่ทำให้เรา ต้องร้องไห้แต่ก็เหงาทำไมมีเขาก็ไม่ได้อยู่คนเดียวมันยังไม่พอต้องขอใครสักคนเข้ามาทำให้ใจเจ็บช้ำไม่เข้าใจ
Say that. I'll cut up. Cut up. Good cut. Hey, hey. I'll see that freak, this something that the D J that quick, this something that the freeway, that trick, this something that the leeway, that trick, that that the freeway, stop, stop. Blackbird.
Ribcage,
Sound, sound.
something. Standing alive, sing shows tonight, and there's lights on, heavy glow. By the way, I try to say I'll be there, waiting for daddy to go and sing a song to me, and there's a mockery, not alone. By the way, I try to say I'll be there, waiting for. ขอเสียงมือเบสคุณจำแททูคัลเลอร์ เย้
อยู่กับสองดีเจสุดฮอตนะคะ พี่แอนนี่และพี่แอมสวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะแหมจะรีบพุ่งเข้ามาที่จะไปเชียร์ใครคะ
จะไปเชียร์ใครเดียทาทายังนี่ครับ
พี่แอม
วันนี้จะไปยิบโยกับก้านคอคลับเย้
และเดี๋ยวนี้ไปกับไปกับใครกัน
ร็อกซี่จูนร็อกซี่จูน
เจเซต
เอาใช่ใช่ใช่วันนี้รู้สึกดีใจครับดูด้วยคนมากันเยอะเลยทีเดียว
เราโปรโมทงานนี้มากว่า สอง เดือน แล้วไม่เชื่อวันนี้คนมาเยอะจริงๆ แล้วมั่นใจว่าวันนี้ได้โดดได้มันเต็มที่ลูกเกดก็จะไปโดดด้วยกันใช่ไหมเออ ถูกต้องแล้วถูกต้อง
คือตอนนี้ไม่รู้จะทำไงให้คนเข้าไปเพราะว่างานเนี่ยจริงๆเริ่มตอนทุ่มหนึ่ง
ถูก
แต่คนยังติดอกติดใจถ่ายพวกถ่ายรูปกับดีเจพวกเราเนี่ย นะธรรมดาพวกเราหล่อ
เราฮอตเราฮอต
เออ
เอาฝากติดตามผลงานของตัวเองด้วย
ครับ ครับก็ฝากน้องเกดด้วยฮะที่เกต หนึ่งศูนย์สองจุดห้าครับในช่วงเช้าๆเจ็ดแปดโมง แต่ผมเนี่ยจัดเจ็ดโมงครึ่ง
ชนกันพอดีนี่ได้ข่าวพวกนี้
นะ ร้อยสามจุดห้าโอ้ยอย่าเรียกว่าชนเลยฮะกินอาหารทุกวัน ชนแก้วกันกลิ้งกลิ้งกลิ้งกันตลอดไก่กันทุกคืน
ไก่ชนไก่
เอาตรงผมสิบโมงเช้าครับต่อจากเกตอีกทีหนึ่งที่เกตร้อยสองจุดห้าเหมือนกันครับ
ขอบคุณนะคะ ไปมันได้ไปมันได้
อาอาโย อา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 โย อาอา อาอาโย อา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 โย อาอา คุณแจ๊บเดอะริชแมนไท
ลองเพียและเธอและเธอไปถึงเธอ
ย
ชีดังดอกฟ้าอินเตอร์ตัวฉัน in love in love love by you oh one two
มองมองมองฉันมองแต่ telephone เมื่อไรเธอจะ confirm นัดกับชายคนนี้จองจองจองที่นั่งใน restaurant หวังว่าวันวาเลนไทน์ปีนี้จะไป
กับ You love me and I love you อยากบอกว่า want you please listen to me ได้ไหม No but you oh no but you will you marry me เอาพร้อมกันมา อาอาอาโย อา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 โย Yeah อาอาอาโย อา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 โย You and me understand ว่าไอ้ต้องการเป็นแฟนควงแขนกัน I อยากจะเป็น someone เลย sing a song a song มาบอก you hey
มองมองมองฉันมองแต่ telephone เมื่อไรเธอจะ confirm นัดกับชายคนนี้ จองจองจองที่นั่งใน restaurant หวังว่าวันวาเลนไทน์ปีนี้
จะไปกับ You love me and I love you อยากบอกว่า want you please listen to me ได้ไหม No but you oh no but you will you marry me yeah ขอเสียงดังๆหน่อยได้ไหม
ใครมีมะกรูด
มาแลกมะนาว
ใครมีลูกสาว
มาแลกลูกเขย
ใครมีมะกรูดนะ
มาแลกมะนาว
ใครมีมะสาวล่ะ ใครมีมะกรูดนะ
แลกมะนาวไหม
ใครมีลูกสาวล่ะ
มาแลกลูกเขย
ใครมีมะกรูด
ใครมีมือขอดูการเซิร์งหน่อยได้ไหมฮะ มาเซิร์งไปพร้อมๆกันนะครับ one two three เอ้าเซิร์งเซิร์งไป เอามือมาเซิร์งไป มาละวะแต่งงานกันเด้อเด้อเด้อนางเด้อ Marry me เด้อ Marry me เมียซื้อเงินสดรถซื้อเงินผ่อน I อยากแต่งงาน
ขอเสียงให้แจ็ค The Rich Man Point สักครั้งหนึ่ง
ขอบคุณครับ ขอบคุณ Tattoo Colour ครับ ขอบคุณทุกท่านครับผม ขอบคุณมากครับ
สดสดๆร้อนๆเลยสำหรับวงนี้นะคะ Tattoo Colour สวัสดีค่ะ โอ้ยเป็นยังไงบ้างคะแต่ละคนกับปาร์ตี้คอนเสิร์ต
ไม่เหนื่อย ไม่เหนื่อยเลย สบายสบายพูดเล่นครับวันนี้สนุกมาก เวทีไม่เคยมีที่ไหนมาก่อน มันเป็นวงกลมวิ่ง วิ่ง วิ่ง
หมุนอย่างเดียว เวทีไม่หมุนนะ หมุนเอง วิ่งหมุนเลย
วิ่งเหมือนแถวบ้านเรียกวิ่งเหมือนควายหาย วิ่งอยู่นั่นแต่ว่าสนุกครับเพราะว่าจริงๆแล้วผู้ชมอยู่รอบตัวเราเลย เพราะฉะนั้นอยู่มุมใดมุมหนึ่งไม่ได้ ก็ต้องมาสนุกสนุกทุกคนครับผม
อ่ะอยากจะฝากอะไรถึงแฟนๆที่ติดตาม Tattoo Colour ไหมคะ
ก็ Tattoo Colour นะครับ ก็วันนี้สนุกมากกับงาน Dirty Dancing งานนี้ขอบคุณมากครับ แล้วก็ฝากติดตาม Tattoo Colour ก็คือเราเพิ่งปล่อยซิงเกิลใหม่
ชื่อเพลงว่า
เจ็บแล้วไม่จำนะครับเปิดใน
ครับผม
YouTube มีให้ดูแล้วครับผม
เอ็ม วี ก็วางแผงแล้วเรียบร้อย พระเอก เอ็ม วี คนนี้
อ่า
เอาฝาก เอ็ม วี หน่อยครับ
ครับ เอ็ม วี เจ็บแล้วไม่จำของ Tattoo Color นะครับผม เป็น เอ็ม วี ที่พระเอกหล่อมากครับผม แล้วก็เพลงเพราะมากครับจะฝากติดตามด้วยครับ
ครับ แล้วก็อัลบั้มที่ สี่ ของ Tattoo Color ครับ Pop Dad นะครับ วันที่ ยี่สิบสอง สิงหาครับ
คอนเสิร์ต Tattoo Color Pop Dance นะครับ Indoor Stadium หัวหมาก บัตรราคา แปดร้อย หนึ่งพันสองร้อย หนึ่งพันห้าร้อย หนึ่งพันแปดร้อย บาท ซื้อบัตรได้แล้ววันนี้ที่ไทยทิคเก็ตเมเจอร์ครับผม
คอนเสิร์ตมีวันที่ สิบสาม กันยายนนะจ๊ะแล้วเจอกันครับผม
เฮ้ยอย่าลืมอย่าลืมเจ็บแล้วไม่จำพระเอกหล่อมากครับ
ขอบคุณค่ะ และตอนนี้นะคะมาอยู่กับอีกหนึ่งศิลปินที่มาสร้างเซอร์ไพรส์แล้วก็สร้างความสนุกให้กับแฟนๆในวันนี้คุณแจ๊บ The Richman Toy สวัสดีค่ะ และเป็นยังไงบ้างคะที่ได้มีโอกาสมาเป็นแขกรับเชิญให้กับเพื่อนสนิทอย่าง
ฮะ
Tattoo Colour
จริงก็จริงๆก็เป็นเกียรตินะฮะจริงๆเคยแจมกันหลายต่อหลายครั้ง แล้วก็พอมีงานใหญ่ๆแบบเนี้ย Tattoo ก็ก็เรียกผมใช้บริการ ซึ่งก็รู้สึกว่ามันก็โอเคนะที่นึกถึงเรากันอยู่ เพราะว่าเพราะว่าไงก็ก็เป็นค่ายเดียวกันนะฮะมันก็
อืม
แจมแจมกันง่ายหน่อยซ้อมกันง่ายด้วยอะไรเงี้ยสนุกด้วยอะไร
ค่ะ พูดถึงเพลงของวงตัวเองบ้างดีกว่า The Richman Toy จะมีผลงานอะไรมีคอนเสิร์ตใหญ่เมื่อไหร่อะไรยังไงอีกไหมคะ
ก็กำลังทำอัลบั้มใหม่กันอยู่ครับ ก็ถือว่าต้องรอแล้วกันฮะ พวกเราก็กำลังทำรีบทำอยู่แล้วก็น่าจะมีซิงเกิลใหม่ๆ มาในช่วงเดือนสองเดือนนี่แหละน่าจะได้ฟังครับ ก็จริงๆแล้วก็จะมีหลาย ๆ อย่างที่แปลกใหม่พิเศษก็คือมีทั้งมีทั้งเนื้อเพลงที่ทุกคนทุกคนคิดว่าเซอร์ไพรส์แน่นอนว่าแบบเอ้ย Richman Toy แต่งเนื้ออย่างนี้เหรอแต่ยังมีความเป็นพวกเราอยู่อะไรเงี้ยดนตรีด้วยมีอุปกรณ์เอ่อเครื่องดนตรีใหม่ ๆ เข้ามาครับ แล้วก็เอ่อมีอาจจะมีเอ่อเขาเรียกว่า guest ใหม่
อ่า
ๆ เข้ามาอยู่ในวงด้วย ต้องรอติดตามครับ น่าสนใจพวกผมยังตื่นเต้นเลยเนี่ย
นี่เร็วๆนี้
เร็ว ๆ นี้ครับ
โอเคขอบคุณมากนะคะ
ครับ
เอาล่ะ ตอนนี้มาอยู่กับอีกหนึ่งศิลปิน วันนี้เป็นดีเจจะมาเปิดแผ่นให้กับเราในวันนี้ สวัสดีค่ะ ตื่นเต้นไหม
ตื่นเต้นครับ
อืม เตรียมเพลงอะไรมาบ้าง กี่ชั่วโมงคะวันนี้
โอ้ยวันนี้ผมเล่นแป๊บเดียวน่าจะประมาณ สามสิบ นาที
พูดถึงคำว่า Dirty Dancing วันนี้อะไรในตัวที่รู้สึกว่า Dirty ที่สุด
ในตัวเราอะครับ dirty ความคิดมั้งครับ dirty
อุ้ยทำไม
<laughs> อันนี้เราไม่ทราบผมอะคงพูดพูดไม่ได้แต่ว่า <laughs>
รู้สึกไงบ้างกับงานในวันนี้ แล้วคนก็มาเยอะมากรวมถึงมีศิลปินมากมายเลยที่มาจอยกัน
เป็นอะไรที่สนุกสนานดีครับ นานๆจะได้มาแจมกับศิลปินหลายๆคน แล้วก็ backstage ได้นั่งคุยกัน ผมไม่ค่อยได้ออกมา socialize มากเท่าไหร่ แต่ว่าพอได้มางานอย่างเงี้ยสนุกดี ใช่ ถ้าเราไม่ได้มาเล่นก็ยังสนุกเพราะได้มา hang out กัน
อ่ะให้ฝากอะไรถึงแฟนๆของคุณเจมณฑลด้วยดีกว่า
<laughs> ก็มีผลงานตามอินเทอร์เน็ต search ได้ตลอดเวลานะครับ แล้วก็ยังไงงานต่อไปเรามาเจอกันอีกครั้งหนึ่งได้ครับ
ขอบคุณนะคะ โชคดีค่ะ เป็นยังไงบ้างสนุกสนานตั้งแต่ช่วงแรกเลยเนาะ
ใช่ฮะ ก็สนุกสนานตั้งแต่ทางเข้าแล้วครับ คือมันมาเรื่อยๆเลยจนถึงตรงนี้อะครับ
คือเนี่ยยังพูดอยู่เลยว่าแบบเฮ้ยเขาเปิดเพลงดีมากเขาต่อเพลงแต่ทำไมยังไม่มีใครเต้นอีกมันควรจะเต้นได้แล้วแล้วหันมาก็เป็นบอมเต้นอยู่
เนาะ ใช่ไหมเราต้องไม่พลาดทุกจังหวะของชีวิตนะฮะ เราต้องเต้น เต้น เต้น แล้วก็เต้นเนาะ
เป็นยังไงบ้างคะช่วงนี้จัดรายการกี่โมงถึงกี่โมง
ตอนนี้ก็มาอยู่ที่เอ่อ เอฟ เอ็ม วัน นะครับ ร้อยสามจุดห้า ก็ช่วง สี่โมงเย็นจนถึง หนึ่งทุ่มฮะ
วันนี้จะมาเชียร์ใครเป็นพิเศษ
วันนี้เชียร์ทุกคนเลย แต่ใจจริงแบบทาทายังอะไรอย่างเงี้ยนะ <laughs>
รอให้ดีรับรองว่าเธอจะมีเซอร์ไพรส์มาฝาก
ได้เลยครับผม
ขอบคุณมากค่ะ